น่ะนนนนนนนปุ๊บปั๊บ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 แต่ตัวเล็กเดี๋ยวตัวเล็กไม่ได้กินเฮ้ยมึงเองรีบกินรีบกินรีบกิน เดี๋ยวตัวใหญ่มา รีบกินรีบกินโอ้โหมาเป็นแถวเลยทีนี้ดูดิกินไม่ทัน กินไม่ทัน เฮ้ยรีบกินรีบกินรีบกิน รีบกินดิ รีบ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 ตัวใหญ่มาแย่งตัวใหญ่มาแย่งไม่เอารีบกิน เดี๋ยว รีบหน่อยอุตส่าห์ล่อตัวใหญ่ออกไปข้างนอกก็นะ นั่นแหละ โอเคป่ะโอเคป่ะ ตัวใหญ่มาทันป่ะดูดิ ไอ้เราอุตส่าห์นั่นล่อตัวใหญ่ออกไปข้างนอกก็นะ นั่นแหละ ล่อตัวใหญ่ออกไปนู่นนะออกไปนู่นนะนะฮะ ลงไปเป็นอาหารปลาเลยแหมพี่กันดอกจังกะไร เจ้าลายจังเลยอ่ะนั่นแหละ โอ้ เราวานไปไกลให้ตัวนะฮะหลอกล่อตัวใหญ่หลอกล่อตัวใหญ่ไปไกลเลยนู่นไปนู่นเลยนู่น หลอกล่อตัวใหญ่ นะฮะ <laughs> ส่วนตัวเล็กๆอะไรเนี่ย นะส่วนตัวเล็กๆอะไรเขาก็รออยู่แถวนี้แหละนะเขาก็ลอยตุ้งเมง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 อยู่แถวนี้แหละนะฮะเนี่ยนะเขาก็วิ่งมานี่แหละเนี่ยตัวเล็กเขาก็ นะฮะ ดูละแต่เขากินไวมากแล้วกินแป๊บเดียวเนี่ยนะเขารีบว่ายกลับมาเลยคิดดูดินั่นน่ะ นะน้ำเป็นคลื่นเลยนะฮะดูดิดูดินะฮะดูดิเขามาเวลาเขามาเขามาเป็นแถวเลยอะ เห็นไหมเขามาเป็นแถวเลยเขามาเป็นสายเลยนะคิดดูดิเนี่ย เขามาเป็นสายเลยอะแล้วก็ เขามาเป็นสายไม่เท่าไหร่ดินะมาเป็นสายไม่เท่าไหร่ นะครับ มันต้องมีหัวหน้านำด้วยนะอยากรู้ใครเป็นหัวหน้า <laughs> อยากรู้เดี๋ยวจะจับหัวหน้าลงหม้อ <laughs> เดี๋ยวจับหัวหน้าเดี๋ยวจับหัวหน้าลงหม้อเลยอ่ะนั่นแหละ เนี่ยจริงเลยเชียร์ <laughs> ตัวใหญ่กินแล้วตัวใหญ่กินแล้วนะตัวใหญ่กินแล้วนะฮะเอาตัวเล็กตัวเล็ก พวกเองก็รีบกินที่แล้วหันหน้าหนีทำไมเล่า แม่ เดี๋ยวก็ไม่ได้กินหรอกเอา เดี๋ยวก็ไม่ได้กินหรอกพวกเองไง รีบกิน นู่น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  นะให้แป๊บเดียวนี่เห็นไหมเข้ามาแล้วตัวใหญ่นะเห็นไหมเข้ามาแล้วตัวใหญ่มาไวจริงๆเลยตัวใหญ่มันกินปุ๊บปั๊บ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  แม่ ไหนว่าหัวหน้าใหญ่อะมันพาวนเวียนอยู่งั้นน่ะ ไหนว่าตัวไหนผมอยากรู้จริงน่ะนะฮะดูดิเนี่ยเวลาเข้ามาเป็นแถวเงี้ยเห็นไหม เข้ามาเป็นแถวน่ะเนี่ย ผมอยากรู้ไอ้ตัวนำทางไอ้ตัวนำทางไอ้ตัวนำขบวนนะผมอยากรู้จริงไอ้ตัวนำขบวนน่ะ มันคงตัวใหญ่น่าดูนะฮะแต่ตัวใหญ่แบบถ้าลองตัวใหญ่ถึงขนาดว่านำขบวนได้แบบนี้นะจริงนะฮะลงหม้อ จริง <laughs> ลงหม้อ เดี๋ยวต้องลงหม้ออย่างเดียวนะฮะแหมมาพิมพ์เทิบเทิบเทิบเลย เดี๋ยว <laughs> พยายามมองดูอยู่ว่าตัวไหนมันตัวใหญ่ตัวไหนตัวนำทาง เนอะ ตัวไหนมันตัวนำทาง เห็นไหม เดี๋ยวดูปลาเข้ามาเป็นแถวนะเข้ามาเป็นแถวเลยอ่ะ มันต้อง มีตัวนำทางถ้าไม่มีตัวนำทางนะปลาเขาไม่ไปเป็นฝูง มันต้องมีหัวหน้าฝูงอ่ะพูดง่ายๆต้องมีหัวหน้าฝูงอ่ะแต่ผมอยากรู้ว่าตัวไหนมันเป็นหัวหน้าฝูงนั่นแหละนั่นแหละ อยากรู้นะอยากรู้ไง นั่นแหละ แม่ อย่างงี้ต้องจับลงหม้อ <laughs> จับลงหม้อ ตัวเดียวไม่รู้ใหญ่แค่ไหนไม่รู้อะนะฮะอย่างน้อย นะฮะ ตัวใหญ่แค่ไหนไม่รู้อะแต่ถ้าจับได้แล้วก็เบอร์หม้อ40ละ นะฮะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะฮะน้ำเยอะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนน้ำเยอะนะฮะ น้ำเยอะน้ำเยอะนะฮะ <laughs> ช่วงหน้าฝนนะเอาไป เอาแล้วพวกเองก็มาสิพวกเองก็มาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จ๋าพวกเองก็มาสิพวกเองก็มากินดิรีบกินรีบกินเร็วเร็วเร็ว พวกเองก็รีบกิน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  เดี๋ยวก็ไม่ทันกินหรอกแม่กินเลยเชียว <laughs> นั่นตัวใหญ่เข้ามาอีกแล้วนั่นเห็นไหมเข้ามาอีกแล้วนะฮะเข้ามาอีกแล้วนั่น โอ้ทักทายทักทายคุณเสสายสวัสดีค่ะเจ้าพี่ยุพินจ๋า นะครับผมเนาะ นะครับทักทายทักทายเจ้าพี่ยุพินจ๋านะครับผมเนาะ กินไม่ทันอ่ะตัวเล็กกินไม่ทันก็เลยไม่โตนะ โตไวๆนะ <laughs> กินอาหารไม่ทันจะกินนมดีกว่าไหม <laughs> กินนมดีกว่าไหม